ดินน้ำมันตัวไหนก็ใช้ได้สำหรับงานแข่งคำตอบคือไม่จริงเลยค่ะ อันดับแรกนะคะสำหรับตัว kidart เขาผลิตมาเฉพาะเพิ่มความปลอดภัยให้กับเด็กๆค่ะถ้าสมมติให้น้องๆใช้แต่ไม่มีความปลอดภัย ดินน้ำมัน no name ซึ่งมีสารพิษ ก็จะไม่ค่อยโอเคนะคะ กับสุขภาพของน้องๆที่ใช้ในระยะเวลานานนะคะ ฉะนั้นงานแข่งเราอาจจะต้อง take care น้องๆด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ ซึ่ง kidart ก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะคะที่ได้รับผ่านมาตรฐานมาแล้วก็บอกเลยว่าปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ไม่มีสารพิษแน่นอนนะคะ ตัวนี้คือน้องนะคะมีหลากหลายไซส์หลายขนาดค่ะทุกคน T150 ตัวนี้นะคะ T150 ก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นไซส์เล็ก 150 กรัมนะคะ มาเป็นแพ็ค 12 ก้อนแบบนี้นะคะ เป็นสีล้วนนะคะ ทุกคนใครนะคะที่จะเอาไปใช้เล่นๆนะคะ กับน้องๆที่บ้าน เป็นตัวนี้ค่ะ T100 ก็จะเป็นคละสีมาให้แบบนี้เลย 12 ก้อนเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะไซส์ใหญ่สุดของเราก็จะเป็นตัว 500 กรัมนะคะ ตัวนี้จะเหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการความคุ้มค่านะคะ ใช้แบบก้อนเดียวเยอะๆไปเลยนะคะ ซึ่งสีที่ขายดีก็จะเป็นสีเขียวกับสีน้ำตาลค่ะ เพราะส่วนใหญ่เวลาเขาแต้มดินน้ำมันกันก็จะปั้นเป็นพวกรูปแบบต้นมงต้นไม้นะคะ เป็นแนวธรรมชาติ สนใจตัวไหนเพื่อความปลอดภัยและสีเป็นธรรมชาติ รวมถึงมีหลายขนาดให้เลือก ก็ต้อง kidart 150 กรัม 500 กรัม และ 100 กรัมค่ะทุกคน